ครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มีหลายท่านนะครับ โทรเข้ามาถามกันเรื่องไก่ต่อนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสจะทำคลิปให้ชมชัดๆ กันอีกทีนึงนะครับ พอดีบางทีทำคลิปนกเขา มันก็มีเสียงไก่ขันติดในคลิปไปนะครับ บางท่านก็ชอบไก่ด้วยนะครับ เอา วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้ชม เดี๋ยวเอามาเปิดแบ่งกันนะครับ ราคาเบาๆ เลย มีแค่สามตัวนะครับ ท่านใดชอบก็ทักมาโทรมานะครับผม เป็นไก่หนุ่มนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณรุ่น 11 เดือนนะครับ 11 เดือน ไก่จะชนขวบนี่แหละครับ พร้อมเอาไป พร้อมฝึกต่อเลยนะครับผม เอามาไว้ฟังเสียงเฉยๆ นะครับ แต่เป็นเหล่าไก่ต่อเหล่าหมานนะครับผม ที่แบ่งจากทีมงานมา เนี่ยครับผม เนี่ยดูขันโตกันละ นี่นะครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวดูตัวที่หนึ่งครับ นี่ครับ สีประมาณนี้เลยนะครับ ดูจากหงอนดูอะไรนะครับ สวยนะครับผม จริงๆ มีหลายตัวก็มี FC แบ่งไปเยอะแล้วล่ะครับผม นี่นะครับ ก็เหลือไว้ฟังสามตัว อ่ะ ตัดสินใจเอามาลงคลิปแบ่ง FC นะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ออกแดงนะครับ ปีกสาบนะครับผม หล่อๆ นะครับ ดูเดือยครับ ดูเดือย เดือยเพิ่งกระเทาะนะครับผม นี่ มัดขาไว้นะครับผม ท่านใดสนใจเอาไปฝึกต่อหรือจะเอาไปฟังเสียงก็โทรมาถามค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้นะครับ ตัวนี้เปิดแบ่งกันที่ เอาไปเลยห้าใบแดงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ดูจากหงอนนะครับ หล่อๆ ห้าใบแดงนะครับ ดูหล่อๆ นะครับ ไม่มีตำหนินะครับ นี่ครับ ดู นี่ครับ สวยเต็มหนุ่มแล้วครับผม กำลังคึกเลยครับ พร้อมต่อเลยครับ ชุดนี้ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับผม ห้าใบแดงไม่รวมส่งนะครับ ใครแพงก็ผ่านนะครับ ใครถูกใจโทรมาได้เลยนะครับ ใครจะเอาหนึ่งตัวสองตัวนะครับ โทรมา แต่ไก่มีแค่สามตัวนะครับ ดูครับ ความสวยความหล่อนะครับ นี่นะครับ สายหมานเพชรบูรณ์นะครับ ดูครับ ดูครับ นะครับ ดูตามความสวยนะครับ กับราคาจับต้องได้นะครับผม นี่นะครับผม อ่ะ ใครชอบก็โทรมาครับ ตัวที่หนึ่ง ห้าใบแดงไม่รวมส่งนะครับ ปีกสาบแดง เป็นสายหูแดงนะครับ ตัวนี้ สายหูแดง หล่อๆ ครับ ดูครับ ดูลักษณะเอานะครับ ใครเป็นเซียนนะครับ ดูเดือยนะครับ กำลังแหลมเลยนะครับผม นี่นะครับ อ่ะ เสียงเพราะนะครับ ตัวนี้เสียงตัดดี อ่ะ เดี๋ยวดูตัวที่สอง ตัวที่สองจะหูติดขาวๆ นิดนึงนะครับ นี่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  เชื่องๆ นะครับผม ดูดูดู ตัวนี้ก็ห้าใบแดงครับ ไม่รวมส่งนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เดือยเข็มนะครับ ตัวนี้ หูติดขาวนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ จักหงอนครบนะครับ ใครอยากได้เอาไปทำพ่อไก่นะครับ ก็โทรมานะครับ ตัวห้าใบแดงนะครับ ไม่แพงไม่แพงนะครับ กว่าจะหล่อขนาดนี้ครับ จับขึ้นตั้งแต่เดือยปุ๊บๆ นะครับผม <laughs> นี่นะครับ นี่ดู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  อ่ะ ใครชอบนะครับ มีสามตัวแบ่งนะครับ แบ่งเบาภาระนะครับ ไปแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับผม ตัวนี้ก็ห้าใบแดงครับ ไม่รวมส่ง ตัวที่สองนะครับ อ่ะ ดูลักษณะครับ หล่อนะครับผม ไก่ไม่มีตำหนินะครับ เล็บเล็บหางเหิงสมบูรณ์นะครับ ดูครับ หล่อ หล่อๆ เลย ดูหางครับ นี่ ตัวนี้ขันดีนะครับ หล่อๆ มีสองตัวนะครับ นะครับ นี่ครับ เชื่องๆ นะครับผม ใครชอบก็โทรมานะครับ สายหมานเพชรบูรณ์นะครับผม มีอยู่แค่นี้นะครับผม นะครับ หล่อๆ ใครชอบนะครับ นี่ครับ ดูป้อยครับ <laughs> ดูป้อยหางนะครับผม ขาวดีมากนะครับ อ่ะ ใครชอบ ใครเป็นเซียนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เอาไปทดลองต่อดูนะครับผม พร้อมฝึกต่อนะครับ ไก่ ผมต่อไม่เป็นนะครับ ผมเอามาไว้ฟัง เอามาแบ่ง FC นะครับ ราคาเบาๆ ไม่แพงนะครับผม ไก่สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ ความสวยขนาดนี้นะครับ ห้าใบแดงนะครับผม หล่อๆ นะครับผม นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่นะครับ ไม่มีตำหนินะครับ สองตัวนี้ อันนี้ตัวที่สองนะครับ นี่ดูหางครับ นี่นะครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวที่สาม ตัวที่สามนี่ ตัวที่สามจะหงอนจะสามจักรนะครับ นี่ครับ เบ้ขวานะครับผม ตัวนี้เอาไปครับ สามใบแดงครับ ไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ อ้าว แบ่งกันถูกๆ นะครับ นี่ครับ ขันดีมากนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าจะอายุเยอะกว่าเขาประมาณเดือนนะครับ ตัวนี้ เลือดป่าจะสูงหน่อยตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หางกระดกนะครับ ตัวนี้นะครับ สามใบแดงไม่รวมส่ง เชื่องเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ สายหมานนะครับผม ตัวนี้จะเลือดป่าเยอะหน่อยนะครับ เบ้ขวานะครับผม ดูเดือยครับผม เดือยข้างนี้ก็จะกระเทาะออกเยอะหน่อยนึงนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เดือยไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ประมาณขวบหนึ่งครับ ตัวนี้สามแดงไม่รวมส่งนะครับ ตัวที่สามนะครับ มีแค่สามตัวนะครับ นี่ ไอ้คู่นี้ตัวละห้าแดงนะครับ ไม่รวมส่ง ถ้าใครชอบก็โทรมาครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้หูติดขาวนะครับ ตัวนี้แดงนะครับ โอ้ สมบูรณ์มากนะครับ ไก่สดๆ เลยนะครับผม ดูครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการ นี่นะครับ เดี๋ยวดู นี่ครับ หรือใครอยากเอาไปไว้เลี้ยงไว้ชมนะครับ เอาไปขึ้นราวไว้ชมไว้ขันปลุกนะ ตอนเช้าก็ดีนะครับผม คือพวกนี้มันเชื่องเจ้าของมากนะครับผม นี่นะครับ ดู นี่ นี่ ดูนะครับ ดู นี่ ไม่มีตัวเมียนะครับ ผมเอาแต่ตัวผู้มาขึ้นคอนไว้นะครับผม ว่าจะเพาะอยู่ ขี้เกียจครับผม ลงแบ่ง FC ดีกว่า นี่นะครับ ดู นี่ครับ เชื่องๆ เร็ว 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 นี่นะครับ ดูครับ หล่อๆ นะครับ อ่ะ ใครชอบก็โทรมาครับผม ตัวที่หนึ่ง ห้าแดงไม่รวมส่ง ตัวที่สอง ห้าแดงไม่รวมส่งนะครับ ตัวที่สาม สามแดงไม่รวมส่งนะครับ อ่ะ ใครอยากได้กี่ตัวก็ทักมาครับ หรือใครจะเหมาก็ทักมานะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม